ฟุตบอลโคปา อเมริกานะคะเซนเทนาริโอนัดที่สองของกลุ่ม ดี แชมป์เก่าชิลีเจอโบลิเวียค่ะโดยทั้งสองทีมนั้นแพ้มาในนัดแรกและต้องการชนะเพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไป เกมนี้อาร์ตูโร วูดัลทำประตูให้ชิลีนำก่อนในช่วงต้นครึ่งหลังนะคะแต่ว่าคัมโปสก็ยิงฟรีคิกสุดสวยตีเสมอให้โบลิเวียได้นาทีหกสิบเอ็ด เกมทำท่าจะจบลงด้วยการเสมอค่ะแต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งมีเจ็ดนาทีด้วยกันนะคะชิลีก็ได้จุดโทษค่ะลุยส์ กูติเรสทำแฮนด์บอลนะคะ และวิดัลค่ะยิงจุดโทษไม่พลาดชิลีเฉือนโบลิเวีย สองหนึ่ง เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จยังมีลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายที่จะพบกับปานามาส่วนโบลิเวียไม่มีแต้มตกรอบแน่ค่ะ อีกคู่ในกลุ่มนี้นะคะอาร์เจนตินาถล่มปานามาที่เหลือสิบคนไปห้าประตูต่อศูนย์นะคะโดยที่เมสซี่ทำแฮตทริกช่วยให้อาร์เจนตินาชนะรวดสองนัดผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วค่ะ